ทุกคน Good morning เรากินอาหารเช้าที่โรงแรม Poonsuk กันนะทุกคน เรามาดูกันวันนี้อาหารเช้าเป็นยังไงบ้างนะครับคุณภาพมากนะครับ ฮะ โรงแรม Poonsuk หน้าตาน่ารักไหม นะฮะ อาหารเช้าตรงปกนะครับ อันนี้เนินมะปรางทุกคน ดอกนนทรี ภูลมโล นี่ห้องนอนนะจ๊ะ ทุกคนดูสิ เป็นโรงแรมที่แบบ popular famous มากนี่ค่ะ ฮะ เลิศ ระหว่างรอทานข้าวอาหารเช้าเลิศนะฮะเรามาบขสใช่ไหมฮะแล้วเราก็เดินออกมาแล้วค่ะ เดินออกมาตรงนี้ เพื่อจะ กลับ Poonsuk Hotel ทุกคนเห็นไหมเดินจากบขสออกเข้ามานิดเดียวก็จะถึงซอยเขาเรียกว่าถนนทิพย์เสนาที่เราเดินไปตลาดราชพฤกษ์จำได้ไหมแล้วก็ขนานกับถนนมิตรภาพเนี่ยฮะที่มีจักรยานเห็นไหมฮะ จะเป็นถนนมิตรภาพ ไปสะพานสูง แลนด์มาร์คของจังหวัดพิษณุโลกตัวเมือง แต่ถ้าเลี้ยวซ้ายตรงหน้าเนี่ยนะฮะ ที่รถตู้วิ่งอยู่นี่เลี้ยวซ้ายไปสะพานสูงแต่ถ้าเลี้ยวขวา นะก็จะไปวัดเทพกุญชรไปนู่นสุโขทัยใช่ไหมเส้นนี้ขวามือแต่เราไปโรงแรมตรงนี้ค่ะ เห็นไหมบขสนี้กำลังไปเชียงใหม่ค่ะทุกคน รถทัวร์คันนี้ไปเชียงใหม่ นี้เราเข้าตรงนี้ค่ะภูมิ Poonsuk Residence Hotel เพิ่มพูนแมนชั่นทุกคน อ๋อสุโขทัยจะไปซ้ายทุกคนจ๋าเชียงใหม่ไปขวา นี่ค่ะ มะเขือ นี่ฮะเดินตรงไปนิดเดียวทุกคนจากบรรยากาศถนนทิพย์เสนา คู่ขนานกับมิตรภาพ นะฮะเราก็จะเห็นโรงแรม Poonsuk เลยที่คนพักจะเยอะค่ะ ใกล้บขสทำเลทองด้วยแล้วก็ชื่อเป็นมงคลด้วยคนก็อยากจะมาพัก แล้วก็ที่สำคัญบริการดีมากอาหารเช้าเลิศมาก วันนี้เป็นอีกเช้าหนึ่งนะฮะเราจะเช็คเอาท์ประมาณสัก แป๊บหนึ่งอะฮะสายๆกำลังตัดสินใจว่าจะกลับรถไฟหรือจะรถทัวร์หรือจะยังไงต่อ นะฮะน่าจะรถไฟจะได้ชมบรรยากาศเมืองรถไฟด้วยใช่ไหมฮะ แต่ถ้าเกิดใครกลับรถไฟพิษณุโลกสะดวกทุกคนแต่ลงกรุงเทพอภิวัฒน์นะฮะเส้นทางไปจะผ่านเอ่อ ไล่ไปเรื่อยๆใช่ไหมไล่ไปจนถึงนครสวรรค์ ลพบุรีแล้วก็ นะครับอยุธยา รังสิตก็มีทั้งวันทั้งคืนเลยฮะ รถไฟพิษณุโลกไม่มีหยุดเลยฮะมีขบวนลงข้างใต้อะฮะลงไปทางเส้นกรุงเทพอะฮะเยอะ จนถึง สามสี่ ทุ่มก็ไม่ได้หยุดฮะ บ่ายโมงก็มี เย็นก็มีเรียกว่าครบเวลาเลยฮะ นี่ฮะ เพิ่มพูนแมนชั่นมีนวดด้วยฮะทุกคน ชีวาสุขนวดนี่ฮะ นะฮะ นี่อาหารเช้าเริ่มแล้วฮะทุกคนชั้นสอง ชั้นสี่ก็เป็นระเบียงชมวิวได้ นะฮะ นักท่องเที่ยวนักเดินทางมากันทั่วสารทิศเห็นไหมฮะ เต็มมา มีมุมสัตว์เลี้ยงด้วยใช่ไหม อืม ทุกคนเรามีแผนที่ด้วยนะทุกคนนี่ นี่ มีแผนที่ด้วย อืม ถ้าเป็น เยอะฮะทุกคนจ้ะ แผนที่เยอะมาก นี่มีบอกว่า หมายเลขหนึ่ง วัดใหญ่วัดนางพญาวัดราชบูรณะเนี่ยฮะ เลิศมากเลยทุกคนจ๋า นี่จะอนุสาวรีย์พระยาจักรีใช่ไหมรถไฟก็ตรงไปสะพานเอกาทศรส แล้วก็สะพานนเรศวรจะอยู่ตรงวัดใหญ่นะฮะจะคู่กัน ส่วนสะพานพระสุกัลยาก็ต้องไปแถวถนนคนเดินวัดจันทร์ตะวันออกตะวันตกเลยนี่ฮะ ต้องอ่านค่ะทุกคนจะอ่านให้ทุกคนได้ดู โรงแรมนี้คนแบบมาพักเยอะมากทุกคน Poonsuk Hotel อาหารเช้าอร่อยมากบริการน่ารักมาก